อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์เหรอ โอ้โห น้องเก้าเก้าครับ น้องเก้าเก้าครับ ตัวอะไรครับ ไดโนเสาร์คนขี่ไดโนเสาร์เหรอเก้าเก้าขี่ไหม ถ้า เดี๋ยวรอขี่ตัวนี้นะครับ น้องเก้าเก้าครับ ตอนนี้รอขี่ไดโนเสาร์ นะมีไดโนเสาร์ให้ขี่ด้วย นะครับ มันโอ้โหกำลังรอขี่นะ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ยอดมากเลยเนี่ย เหมือนจริงมากเลยครับ โอ้ตอนนี้น้องเก้าเก้านะครับ ขึ้นแล้วไดโนเสาร์ เป็นๆเลย
จับไปดิจับไปดิ
นะครับ สุดยอดสุดยอดตอนนี้
เคครับเดี๋ยวเค
นะครับกล้ามากเลยนะครับขึ้นไดโนเสาร์ด้วยตอนนี้ นี่เป็นไงล่ะครับ
พร้อมยังพร้อมยังยังยัง พร้อมหรือยัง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 ไม่พร้อม
เก่งเก่งมากครับ เป็นไงครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ สุดยอดเลยไหมครับ สุดยอดเลยครับ เหมือนจริงมากตัวนี้ เดี๋ยวสิพี่นุ้ยขึ้นไปด้านบนแล้ว โอ้โห เป็นบ้านบ้านลมนะ อ๋อ เด็กเยอะมากครับ เล่นกันเยอะมากครับตอนนี้ นะครับ ทำอะไรครับเนี่ย น้องเก้าทำอะไรครับ น้องเก้าครับทำอะไรครับเนี่ย โอ้ไม่ได้ยินเลย โอ้เล่นบ้านลมเหรอน้องเก้ามามาดู ไดโนเสาร์นะไดโนเสาร์เยอะมากเลย นะครับ อ่ามีหลายตัวมากครับ นี่ครับ เนี่ยครับ อ่า นี่ครับ วันนี้นะครับ อยู่บิ๊กซีอุดร นะครับ มีเครื่องเล่นหลายอย่างให้เล่นนะครับ เราพาน้องเหนือ ครับตอนนี้กำลังเล่นบ้านลมอยู่ โอ้โห
ไม่จริงหรอกว่าข้ายังนั่งของข้างให้น้อง
พี่หนุ่ยขึ้นนะครับ ดูครับว่าพี่หนุ่ยจะตกตอนไหนนะ นะครับ อันนี้พี่นิวครับ พี่นิวกำลัง รอขึ้นนะ กลัววัวตายครับ <laughs> ยังขึ้นไม่ได้ครับเพราะพี่นิวโตแล้ว อ่า อ่า มาแล้วครับกำลังสั่นแล้วครับ
ผู้ใหญ่ก็เล่น
เสียงดังครับ โอ้โห โอ้โห
ไม่ใช่แค่
สั่นแรงขึ้นนะ
พอแล้วก็ลงครับพอแล้วก็ลง
เออ ไม่ไหวครับ ขอลงครับ น้องเก้าเก้าครับ อันนี้ตัวอะไรครับ หุ่นยนต์เหรอ ไหนครับ โอ้โห ตัวนี้ชื่อบัมเบอร์บีนะ ตัวนี้บัมเบอร์บี ตัวที่อยู่ในหนังทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ
เอาจริงๆผมไม่ได้เป็นคนแกล้งคนอื่นแกล้งจริงๆ
เนี่ยสุดยอดครับ